สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ ตามตำราได้กล่าวไว้เช่นนั้น องค์นี้เป็นองค์ขาวงาช้างนะครับ เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาอีกองค์หนึ่งนะครับ เราดูเป็นองค์ที่ค่อนข้างจะหาชมยากนะครับ องค์นี้บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนะครับ เราดูระยะเต็มกันก่อนนะครับ เดี๋ยวระยะใกล้ๆนี่จะให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะครับ เราก็จะเห็นซุ้มนะครับ ซุ้มระฆังเนี่ยอวบใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นพระพักตร์เนี่ยเหมือนวงรีนะครับ คล้ายๆกับรูปไข่นะครับ ถ้าเป็นบล็อกของหลวงวิจิตรนะเพื่อนๆเราดูตัดกับแสงแดดอ่อนๆนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นความงามแบบเต็มองค์กัน เส้นบังคับพิมพ์นะครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยเลือนลางคมชัดนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นลักษณะเหมือนเป็นการแตกลายสังคโลกนะครับ องค์นี้ตามขอบของซุ้มระฆังนะครับ โดยเฉพาะฐานสิงห์ท่านเนี่ยสวยงามนะเพื่อนๆ ฐานสิงห์นี่ก็เป็นคมฝาเลยนะครับ เนี่ยด้านบนนี่ slope ขึ้นไป ด้านล่างก็ slope ลงมานะครับ ฐานหมอนรองสิงห์ก็ลักษณะท่านนี่กลมมนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของช่างหลวงวิจิตรนะครับ ส่วนพระอุระหรือหน้าอกนี้ลักษณะเป็นตัววีนะครับ องค์นี้หลายท่านก็มองหานะครับพิมพ์นี้อยู่นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเป็นหลุมเรียกว่าบ่อน้ำตานะครับ บ่อน้ำตาแล้วก็มีรอยหนอนด้นเล็กน้อยผุดขึ้นทั่วองค์พระนะเพื่อนๆองค์นี้ นี่คือเต็มองค์ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูลักษณะการแตกลายสังคโลกทั่วองค์พระนะครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูขยาย เรียกว่าขยายพองามนะครับ <laughs> กล้องของพ่อใหญ่มหาก็ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึงหมื่น แต่ว่าทำด้วยใจรักนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าเมื่อเราเอามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงแล้วนี่เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันนะครับ เราเรียกว่า ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยศึกษาด้วยใจรักนะเพื่อนๆอย่างพ่อใหญ่มหานี่ก็ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ไม่ได้ที่จะนำพระไปปล่อยก็คงจะไม่ดีมากนะครับเอาแบบพอมองเห็นนะเพื่อนๆเรียกว่าคอพระสมเด็จผู้ศึกษาพระสมเด็จแบบบ้านๆเนี่ยก็ ศึกษาพอรู้พอดูพอเข้าใจพอชอบ แบบบ้านๆก็โอเคนะเพื่อนๆเนี่ยเราดูองค์เมื่อกี้นี้ให้เพื่อนๆได้ดูเต็มองค์แล้วนะ เต็มองค์แล้วเป็นยังไงนะครับแต่พอมาดูระยะแบบใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นการแตกลายสังโลกเห็นไหมเพื่อนๆอย่างนี้แหละครับ โบราณท่านว่าแตกลายสังโลกนะเพื่อนๆเนี่ยแตกลายสังโลกนะครับ เมื่อกี้นี่เพื่อนๆเห็นเต็มองค์แล้วนะครับ งาช้างนะแตกลายงาช้างหรือว่าสีงาช้างเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ งาช้างงาเอเชีย ช้างเอเชียช้างแอฟริกันเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะสีเขาออกอย่างนี้นะครับ เหลืองอมน้ำตาล เพื่อนๆดู ข้างในซุ้มระฆังนะ แตก ปริม้วนยุบย่นเห็นไหมเพื่อนๆเรียกว่าแตก เนี่ย ยุบแล้วก็ย่นเพื่อนๆเราดู เนี่ย ยุบย่นม้วนหดเข้าไปด้านในนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยความงามของท่านนะครับ เพื่อนๆดูความงาม เราดูไกลๆ แล้วมาดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้คือด้านหน้าดูด้านหลังนะครับเนี่ยด้านหลัง เราจะเห็น เรียกว่า รอยหนอนด้นนะเพื่อนๆเนี่ยรอยหนอนด้นปูดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับรอยหนอนด้นเนี่ย รูเล็กรูน้อยนะครับ เนี่ยรอยหนอนด้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบใกล้ๆนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอย คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เนี่ยเราก็เห็น นี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ความงามของท่านนะครับ รอยหนอนด้นนี่ผุดขึ้นเต็มทั่วองค์พระเลยนะครับ ดูด้านหลังแล้วมาดูด้านหน้านะเพื่อนๆนี่ การแตก อันที่จริงการแตกลาย สังคโรคเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแตกเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยไม่แตกนะเพื่อนๆอย่างองค์นี้แตกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังก็ไม่แตกนะครับ แต่โดยความเป็นจริงนะพ่อใหญ่มหาไม่ได้คิดเหมือนกับครูบาอาจารย์นะประเด็นนี้นะเพื่อนๆเหมือนเราเอาขนมปังเข้าเครื่องอบก็จะแตกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังก็จะไม่แตกถูกต้องไหมครับเร่งเวลาโดยฝีมือมนุษย์เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าโดยธรรมชาติเนี่ย ถ้าแตกเนี่ยจะต้องแตกหมดทั้งหน้าทั้งหลังถูกต้องไหมครับเพื่อนๆอันนี้พ่อใหญ่มหาคิด นอกกรอบไปอย่างนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแตกลายงาแตกลายสังคโรคเนี่ยแตกรากผักชีเนี่ยแตกเฉพาะด้านหน้านะ ด้านหลังยังไม่แตกท่านว่าอย่างนั้น นะก็เหมือนเราเอาขนมปังไปอบในเตาอะ ไปอบแล้วเนี่ยด้านหน้าจะแตกไหม้เกรียมด้านหลังก็จะปกติ นะอันนั้นคือเข้าเครื่องอบ นะ แต่ถ้าสมเด็จวัดระฆังโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยถ้าแตกเป็นเวลา150ปี170ปี190ปีเนี่ย ยุคกลาง170ปียุคปลาย150ปียุคต้น200ปีเนี่ย ถ้าแตกก็สมควรที่จะแตกหมดทั้งองค์นะโดยธรรมชาติมวลสารก็เป็นเนื้อเดียวกันชนิดเดียวกัน ไม่จะเป็นเฉพาะแตกเฉพาะด้านหน้า นะพระยมหา คิดนอกกรอบไปอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยืนพื้นเอาตำราเดิมไว้ก่อนนะ เนี่ยการแตกของเขานะ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เขาแตกเฉพาะด้านหน้านะด้านหลังไม่แตกนะครับ เนี่ยความงามของท่านนะครับ แต่พระเอกมหาก็คิดนอกกรอบไปดังที่กล่าวมานะเพื่อนๆ นี่คือด้านหน้าแตกงี้นะครับด้านหน้า แต่พอมาดูด้านหลังก็ไม่แตกนะนี่คือด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยหนอนด้นรอยปูไต อย่างเงี้ยหลุมดวงจันทร์บ่อน้ำตาอย่างงี้นะเพื่อนๆด้านหลังนะ อย่างนี้นะครับแต่พอมาด้านหน้า แตกเลยครับด้านหน้าอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมครับ นี่คือเม็ดพระธาตุนะ เม็ดพระธาตุเกิดขึ้นเขาจะแตกรอบขอบยาวเป็นเส้นออกไปนี่แหละคือความงามเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นแบบนั้น เพื่อนๆดูด้านข้างอันนี้ด้านข้างนะครับ เนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นี่บ่อน้ำตานะเพื่อนๆโบราณท่านเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อยุบลงไปนะเพื่อนๆเนี่ย ยุบลงไปแล้ว ขอบหลุมก็จะคมอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราเห็นมวลสารได้ชัด แล้วก็ดูด้านข้างเราดูทุกมุมนะครับ ดูความงาม ดูความเป็นธรรมชาติของท่านนะ ดูให้ครบ เราเห็นรอยปริแยกเห็นไหมครับนี่ รอยปริแยกรอยแตกออกอย่างชัดเจน เห็นการตัดขอบชัดเจนนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นการตัดไหมครับนี่ตัดเฉียงนะครับตัดจากด้านหน้านี่คือด้านหน้าตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนี้นะครับตัดไปอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พยมหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ